ของหลวงปู่ทองพูน ที่ถ้ำจำปาทองครับ
อืม
วันนี้ก็ครบรอบอายุ111ปี
โอ้
เคยมีเรื่องเล่ากันว่าท่านเป็นวีรสตรีตั้งแต่สมัย ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
ครับ
แล้วก็แต่ว่าหลักฐานนั้นไม่มีใครพบ
ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักสงฆ์อะไรนะพี่
สำนักสงฆ์ถ้ำจำปาทองจังหวัดราชบุรีครับอำเภอเมือง
ของหลวงปู่
ของหลวงปู่ทองพูน ที่ถ้ำจำปาทองครับ
อืม
วันนี้ก็ครบรอบอายุ111ปี
โอ
ครับงานมุทิตาจิตครับ
้ อายุยืนมากนะหลวงปู่เนาะ
อายุยืนครับท่านก็อยู่ตามถ้ำ
ตอนแรกท่านไม่ได้อยู่ถ้ำนี้ใช่ไหมครับ
ครับท่านก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับปฏิบัติธรรมหาวิเวกไปเรื่อยๆจนมาพบที่นี่ที่นี่ก็40ปีแล้วครับ ก็ปฏิปทาของท่านนะส่วนมากท่านแสวงหาวิเวกอยู่ตาม ถ้ำ
ชอบอยู่ถ้ำ
ตาม ครับชอบอยู่ถ้ำปฏิบัติธรรมหา ศึกษาวิชาท่านมี ครูบาอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศครูบา
อย่างเช่นใครครับ
ก็อันดับหนึ่งเลยก็คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
โอ
ท่านอยู่กับหลวงพ่อสดตั้งแต่
้
เป็นสามเณรท่านหลวงปู่ท่านอายุ9 ขวบ ครับมีคนเคยพิสูจน์แล้วคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่
ครับ
ครับก็พิสูจน์แล้วว่าท่านเคยอยู่กับหลวงพ่อสดจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ที่อีกองค์หนึ่งที่ ดังๆเลยก็คือหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อ๋อดอนยายหอมนครปฐม
ครับหลวงปู่ท่านเป็นคนเพชรบุรี
ครับ
ครับท่านเป็นคนเพชรบุรี
โอ้
ครับ
ใกล้นะทางแถบนี้ท่านเดินหมดแล้วมั้งเนี่ย
ครับแถบเพชรบุรีเกจิอาจารย์ดังๆในยุคนั้นหลวงปู่ท่านศึกษาวิชาหมดทั้งหมด
ครับ
เกจิทั้งหมด10 รูปนะครับที่ท่านศึกษาวิชา ก็ที่ถ้ำจำปาทองเนี่ยมีเป็นสถานที่สำคัญมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
โอ้
ครับก็มีเรื่องเล่าว่า มีเจ้าแม่จำปาทองที่ชาวบ้านเขาสักการะที่นี่นะครับก็คือท่านเป็นวีรสตรีผู้นำของ นำชาวบ้านที่ช่วยรักษาพื้นที่
โอ้ เมื่อก่อนเนี่ยก็เกิดสงครามมาแหละนะสมัยโบราณ
ครับสงครามใช่ครับ
ครับผม
ก็ ก็จน
คล้ายๆแม่ยาโมประมาณนั้นนะครับ
ครับใช่ครับครับแบบปฏิปทาท่านเหมือนแม่ยะโม
อืม ครับ
ก็คือเป็นวีรสตรีที่นำชาวบ้านที่รักษาบ้านรักษาเมือง ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำรูปสักการะ ท่านไว้ด้านหลังเราเนี่ยก็คือเจ้าแม่จำปาทองซึ่งหลายคนก็มา ปฏิบัติธรรมแล้วมากราบ แล้วก็กลับไปมีโชคมีความสำเร็จสมปรารถนากันเยอะ
อืม อืม
เคยมีเรื่องเล่ากันว่าท่านเป็นวีรสตรีตั้งแต่สมัย ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
ครับ
แล้วก็แต่ว่าหลักฐานนั้นไม่มีใครพบ
ครับ
จนมาล่าสุดเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย ก็หลวงปู่ท่านมา อยู่ที่นี่ก็นำชาวบ้านพัฒนา
อืม
จนพบโครงกระดูกด้านใน ซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของเจ้าแม่นะครับที่หลายคนได้เคยเล่ากันมา
อืม
ครับว่าอยู่ด้านในถ้ำด้านข้างเนี่ยครับ
ลึกไหมพี่
อันนี้ทะลุขึ้นเขาด้านบนนะครับ
ทะลุขึ้นเขาด้านบนได้ข่าวว่าหลวงปู่ท่านขุดไปเรื่อยเลยเหรอ
ไปได้หลายรอบ ครับท่านมาบุกเบิกครับบุกเบิกแล้วก็ขุดแล้วก็เป็นถ้ำก็เข้าไปปฏิบัติธรรม
โอ้
ช่วงแรกก็ขุดได้ช่องเฉพาะแค่
แค่ตัว
พอตัวท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น
โอ้นี่ทำให้ดูแบบขึ้นง่ายๆนะถ้าเกิดโยมมาอย่างเงี้ยนะพี่นะ
แต่เราก็นึกสภาพสมัยก่อนที่ยังไม่มีบันไดนะก็ปีนขึ้นไป
อืม
มีไม้ไผ่อันหนึ่งเลยแบบที่เราเคยเห็น
โอ้โห
มันมีรอยน้ำใช่ไหม
หลวงปู่ขึ้นไปถึงข้างบนเลยเหรอพี่
ข้างบนเลยครับท่านเล่าให้ฟังว่า ด้านบนน่ะจะมีรอยพระบาทอยู่ด้านบน
อุ้ย โอ้โหลอย โอ้โห <laughs> ผมก็
พยายามมองอยู่ว่าหลวงปู่ท่านไปทางไหนนะดู
ผมยังงงอยู่เนี่ย
แต่ท่านว่าท่านเมื่อก่อนท่านขึ้นลงประจำด้านบนเนี่ย
ชำนาญนั่นแหละ พี่นิพนธ์เสียงจันทร์ นะครับได้นำนะฮะวัตถุมงคลมาถวายพร้อมด้วยข้าว แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
ปู่ก็ มอบข้าวสารทั้งหมด112ถุงนะครับ
ครับ
เป็น115ก็ต่ออายุให้หลวงปู่ยืนยาวไปอีก50ปีก็อยู่เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจให้กับพวกเราลูกศิษย์ตลอดไปนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ ก็ เนื่องในโอกาสดีนะครับครบอายุ111ปีของหลวงปู่นะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตถวายวัตถุมงคลเพื่อให้หลวงปู่ นำไป เป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่มาร่วมบุญสร้างเสนาสนะกับหลวงปู่ต่อไปครับ นี่ถวายหลวงปู่เลยครับ
ผมจะไปรับด้วยครับนะไม่รับไม่ได้
เอาห้าเลยอย่างห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเนี่ยแหละเอาเหมือนประชาชนธรรมดา เอาเชิญเลยจ้าเชิญเลย ตอนนี้พี่นิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้ววันนี้นะครับงานมุทิตาจิตของหลวงปู่ทองพูน
ครับ อายุ111ปี
อายุ111ปีแล้วนะครับเอานำโชคไปให้ไอ้111ปีนะเอาไว้อยู่ในใจท่านผู้ชมแล้วกันแต่เอาอันนี้เลยพี่เขย่าเลยเป็นหน้าที่ของพี่แล้ว
นี่นะครับ
ขอนี่ หลวงพ่อนำโชคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่นะ ได้ไหม
โอ้
ได้ไหมกี่เบอร์พี่
บอกขอสองให้ทีละสองสองเลยนะ
เอาเลยเอานี้เลยเอานี้เลย อันนี้อุ้ย25กับ18ครับ